และอีกปัญหาที่เกิดจากน้ำก็คือการกัดเซาะตลิ่งนะครับอย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ลำน้ำขานในอำเภอสันป่าตองกัดเซาะพื้นที่ทำกินของชาวบ้านจนเสียหายอย่างหนักซึ่งการแก้ปัญหานี้อาจจะต้องมาจากหลายส่วนนะครับทั้งเรื่องของงบประมาณแล้วก็ความร่วมมือของคนในชุมชนเองด้วยครับ นี่คือสภาพของลำน้ำขานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมและรับฟังปัญหาจากพี่น้องประชาชนกรณีที่น้ำไปกัดเซาะตลิ่งริมแม่น้ำขานบ้านต้นแหนน้อย ศพวางหมู่ที่ 7 ตำบลท่าวังพร้าวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ตามโครงการผู้ว่าพบปะประชาชน 1 สัปดาห์ 1 อำเภอมีนายธนวัฒน์สิงห์กันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าวังพร้าวรายงานสภาพปัญหาในพื้นที่ท่านก็รายงานแบบนี้บอกว่าที่บ้านต้นแหนน้อยศพวางหมู่ที่ 7 มีสภาพเป็นที่ลุ่มแล้วก็เป็นแอ่งกระทะมีแม่น้ำถึง 3 สายโอบล้อมในพื้นที่ทั้งแม่น้ำวางแม่น้ำขานแล้วก็แม่น้ำอ่าวซึ่งเจอปัญหาการกัดเซาะตลิ่งพังตลอดแนวระยะทางกว่า 2 กิโลเมตรและเกิดการพังทลายของตลิ่งสร้างความเสียหายในพื้นที่สาธารณะรวมไปถึงที่อยู่อาศัยของประชาชนโดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงน้ำหลากมักจะเกิดน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันกัดเซาะพังทลายค่อนข้างเยอะจึงอยากจะให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ช่วยผลักดันงบประมาณอีก2ส่วนเพื่อให้การก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งมันครอบคลุมตลอดแนวและช่วยให้การป้องกันการพังทลายของตลิ่งริมแม่น้ำเป็นไปอย่างเต็มศักยภาพ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าก็เดี๋ยวรับปากนะครับจะติดตามงบประมาณอีก2ส่วนเพื่อที่จะไม่ให้หลุดจากแผนงบประมาณประจำปี 2567 แต่ถ้าหากโครงการแล้วเสร็จก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ช่วยกันรักษาแนวลำน้ำอย่าเข้าไปบุกรุกครับ
เรื่องตลิ่งพังก็คงจะหมดไป แต่สิ่งหนึ่งที่พี่น้องต้องช่วยกันต่อคือ รักษาแนวลำน้ำนะ นายกกำนัน บุกรุกไม่ได้นะ แคบลงมันก็ล้นอีก มันก็ไหลไม่ได้อีก ใครอยู่ริมคลองเนี่ย เป็นทุกที่ที่ไปดู
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยังได้พูดคุยกับประชาชนถึงช่องทางการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรนะครับขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่มีการประเมินสถานการณ์ผลผลิตทางการเกษตรเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาแล้วก็จัดหาตลาดรองรับผลผลิตอย่างทันท่วงที
คนนะครับส่วนราชการต่างๆนะครับหัวหน้าส่วนต่างๆนะครับ
ไม่ให้เกิดปัญหาผลผลิตตกต่ำแล้วก็ล้นตลาดตามมาในอนาคตครับ
ท่านมาในวันนี้